สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการ เปลี่ยนฝาหลังนะครับ โทรศัพท์ Xiaomi กันนะครับ แนวทางนี้ก็สามารถนำไปเปลี่ยนกับ Xiaomi ได้หลายรุ่นนะครับ ผมคิดว่าเกือบทุกรุ่นนะ แต่ว่าเราต้องซื้อฝาหลังมาให้มันตรงรุ่นแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนไปเปลี่ยนนะครับ ผมจะให้ดูก่อนว่าฝาหลังเราหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำการสั่งซื้อมาแล้วนะครับ เป็นฝาหลังสีดำนะครับ เราก็เข้า Google เลยครับผมอยากได้รุ่นอะไรนะครับ ก็พิมพ์เลย พิมพ์ประมาณนี้นะครับ ใส่ชื่อรุ่นของเราเข้าไปก่อนนะครับ ตามหลังด้วยคำว่าฝาหลังนะครับ search ประมาณนี้ ของท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้อาจจะเป็น redmi note เก้า redmi note สิบ อะไรก็ซื้อให้มันตรงรุ่นแค่นั้นเองนะครับ แนวทางการเปลี่ยนมันก็คล้ายๆกันนะครับ เพราะว่ามือถือรุ่นใหม่ๆทุกวันนี่แหละมันจะเป็นฝาหลังแยกชิ้นแล้วนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าฝาหลัง ส่วนอีกอันนึงก็คือเคสกลางนะครับ ช่วงนี้จะเป็นเคสกลางนะครับ ที่มันติดอยู่กับสวิตช์ติดอยู่กับอะไร ตรงนี้เราจะไม่เปลี่ยนนะครับ จะเปลี่ยนแค่ฝาหลังชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ พอเรา search ให้มันได้ประมาณนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีหลากหลายราคาเลยนะครับ ลองเลือกดูนะ มีหลากหลายสีหลากหลายร้านหลายราคาเลยนะครับ ผมก็ สั่งตามนี้แหละนะครับ มาเปลี่ยนโอเค ทีนี้เรามาเริ่มแนวทางการแกะกันเลยนะครับ แนวทางการแกะนะครับ การที่เราจะเอาฝาหลังชิ้นนี้ขึ้นมาได้อะต้องหาอะไรมา งัดออกนะครับ ประมาณนี้เลย ต้องเป็นอะไรบางๆนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ตามด้วยปกใสครับ อันนี้จะแกะแบบไม่ใช้ความร้อนให้ดูนะครับ เพราะว่าบางคนไม่มีความร้อนนะครับ ก็สามารถแกะแบบนี้ได้เหมือนกัน แต่ช่วงนี้นะครับ Xiaomi ทุกรุ่นอันนี้เป็นทริคเลยนะ ให้ระวังนะครับ ช่วงนี้เราอย่าเอาไพ่หรืออย่าเอาเหล็กสอดเข้าไปลึกนะครับ ช่วงนี้มันจะเป็นแพรต่อต่อกลับเข้าไปบอร์ดเสมอนะครับ ถึงจะเป็นรุ่นใหม่รุ่นเก่าก็ตามนะครับ ให้เราเอาไพ่ออกแบบ ไม่ต้องสอดเข้าไปลึกนะครับ มันจะตัดแผลช่วงนี้ แผลปุ่ม power ปุ่มปิดเปิดนะครับ ต่อเข้าไปตรงบอร์ด มาต่อนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้น้ำยาเลี้ยงนิดหน่อย เพื่อให้มันละลายกาวนะครับ ของท่านผู้ชมนะถ้าไม่มีน้ำยาแบบนี้ครับ ก็ทำไงใช่ไหมครับ เราก็งัดฝาหลังให้มันแตกมาเลยนะครับ ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ผมไม่อยากงัดให้มันแตกเพราะว่าเดี๋ยวเศษกระจกมันจะเลอะนะครับ ก็ใช้น้ำยาค่อยๆเลี้ยงแกะอย่างนี้เอา นี่ครับ น้ำยามันจะช่วยละลายกาวนะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับ แบบท่านผู้ชมแบบ user ทั่วไปนะครับ จะทำเองก็อย่างที่ผมบอกเลย สามารถงัดขึ้นมาได้เลย งัดฝาหลังแตกได้เลย ระวังในช่วงนี้พอ เลนส์กล้อง เลนส์กล้องตัวนี้น่าจะติด เดี๋ยวแกะออกมาดูนะครับ ว่ามันเป็นแบบไหนเลนส์กล้องตัวนี้ มันน่าจะติดกับตัวเคสหรือเปล่า ออกมาแล้วนะครับ พอออกมาแล้วมันก็ได้ในลักษณะนี้นะครับ เครื่องบางเครื่องมันอาจจะมีแบบเศษกาวเก่าหรือว่า เศษกระจกนะครับ ที่มันติดตามขอบนี้เราก็เก็บออกบ้างนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ แต่เครื่องนี้มันสะอาดอยู่แล้ว มันออกมาเป็นแผ่นเป็นก้อนเดียวกันเลย ประมาณนี้ครับ ของผมมันจะไม่มีแพรต่อมาอย่างนี้ แต่ Xiaomi บางรุ่นบางเครื่องอ่ะ มันจะมีนะ มันจะเป็นติ่งออกมาอย่างนี้เลย ติ่งไปติดกับบอร์ดเลยนะครับ เวลาเราใช้ไพ่กรีดกาวครับ เราอย่าสอดเข้าไปลึกอย่างนี้ อันนี้ให้แนวทางไปแกะกับรุ่นอื่น ใช้แกะรุ่นอื่นได้เลยนะครับ แกะได้หลายรุ่น ถ้าเราใช้อันนี้เข้าลึกๆครับ มันมีสิทธิ์ตัดแพรขาดนะครับ เรากรีดแค่นี้พอ กรีดแค่กาวว่ากาวมันขาดนะครับ ประมาณนี้ นะครับ ฝาหลังนะครับ บางรุ่นจะไม่มีกาวติดมาให้ เราต้องใส่กาวเพิ่ม แต่รุ่นนี้มันน่าจะมีกาว กาวหลุด บางรุ่นไม่มีกาวติดมาให้นะครับ จะต้องใส่กาวเพิ่ม กาวมันเหมือนมันไม่ติดกับเคส ผมลอกออกเลย อย่างนี้นะครับ ของท่านผู้ชมใช้กาวที่เขามีมาให้อยู่แล้วก็ได้นะครับ แต่ผมเหมือนกาวมันไม่ค่อยอยู่ มันไม่ติดนะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้แทนเลย จะใช้ตัวนี้หรือว่า ติดนะครับ แบบนี้เข้าไปก็ได้ กาวสองหน้า อุปกรณ์พวกนี้ก็หาได้ทั่วไปนะครับ อย่างนี้ครับ ผมก็จะใส่กาวติดจออีกนิดนึงใส่บางๆ ประมาณนี้ครับ นี่ แล้วก็วางลงไปเลยครับ ใช้มาร์กกล้องเป็นหลักนะครับ ถ้าวางลงกล้องตรงทุกอย่างจะตรงหมดนะครับ ตัวนี้โอเคแค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อย รัดยางทิ้งไว้นะครับ สิบถึงสิบห้า นาทีก็แห้งแล้วนะครับ